ได้
มาลองยกไหม
ลองดิ ลองเบิ้ง
โอ้ยถึงตะตุ่ม โอ้ยสาย
โอ้ ฝั่งนู้นได้ความสดตัวทำเว้ย
โอ้ยราคาเดิมเลย ราคาเดิมราคาเดิม
มือ
ขี่มาตั้งเท่าไหร่เนี่ยนะ
โอ้ยผมผิดเลยนะเอาไปมือไป
เอาลูก
นี่แหละลูก
เติมลูกใหม่ เติมไม่ได้เอ้ยเติมไม่ได้เอา
เบอร์สามเลยมา
เบอร์สามนะ
เออ
อ่ะมาเลยสุดๆอะไรสองแล้วเมื่อกี้21นะ
21 21
เฮ้ยอะไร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 เฮ้ย1-0
ร
อดอะไร รอดบล็อกกันดิ1-0โอ้ช่องเยอะจากฝั่งโน้น เชื่อมกันไปก่อน เชื่อมกันไปก่อนเฮ้ย
เล่นเล่นเล่น
โอ้โห
ดีดีนั่นแหละ
เข้า
โอ้ยหูนี่แม่
มีตามเกิน เข้า
เอาดิ
2-1 เชื่อมกันไปอีกที หยอดกินเฮ้ย
ไอ้ ป้องเอาสิเหรอ
อีกสองเท่า
ขี้ขัดแถตัวเองมา
เข้า อ้าวอ่ะเก็บลูกหยอดลูกกันนะ
เอา
2-3 เฮ้ย
เร็ว
เดี๋ยว
ไปลูก
เฮ้ยสามเท่าเต็มบล็อก
ดีดี
เฮ้ย
มีบล็อกมีบล็อกเราเติม
สามเท่า
เอาไปเตะโดนหนีโอเค
ดีแล้ว
สีสี
อยู่ที่ไหนวะ
สามเท่า
ตรงนี้อะไรเดี๋ยวไปที่เขา
เรียบร้อยพอพอพอ
เฮ้ยมา
3-4
ที่อะไรเปิดอย่างนี้ โอ้โห
เสิร์ฟดีดิ
โอ้ย
3-4 เฮ้ย
ช้าช้า
เฮ้ยตีเล่า
ไป
มั่นใจมั่นใจ
เอาเลยว่า ได้แล้วหนึ่งลูก
ไปไปเอาเพื่อน
ไปไหนไปไหนมาสิ กันสอง
มาแล้วพอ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 
พออะไร
ดู
พออะไรเฮ้ย เฮ้ย 5-4
ถือกา ดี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 เอาลองเอาลอง
ชงไหม เรียนหัวโคแห้ง โกงอ่ะเอาหลอดอ่ะลูกแรกอ่ะจาน
ไปดูดูดีเด็ก
5-4
นะ
โอ้ยยืนไกลจังฝั่งโน้น
มาดิ
หยอดแม่
เร็ว
เฮ้ย สองลูกแล้ว
เฮ้ย
4-6
ไป
ไปไหน ไหน
ลอยยั่ว ยอมร็อกไป
ออก
นี่คือการ เดี๋ยวคอยท็อปฟอร์มโดนแน่
มาผมมั่นใจมั่นใจ
6-5ไปลูกเล่นหยอด เฮ้ย
ช้า
เฮ้ย
ไป เออ เออ
สองหน่อยสองหน่อยเลยหนู
เข้าเอาสุสีดูดี
สองมาแล้ว เรียบร้อย
ดู เยี่ยม มาล็อกเอา
มาใหม่ดู
ล็อกขึ้นล็อกขึ้นล็อกขึ้น
6-7
ลูกสอง
เฮ้ย
อ่า
ไม่มีปัญหา
เร็วเยี่ยมเฮ้ยดีเข้าเลย
อยากจะมึงมาแลนออกอยู่
แดนนี้ตามระบบเลย
ไล่ไล่ชกไล่หน่อยไล่ ไล่กลุ่มเลย
8-6
เดี๋ยวไปเรื่อยเข้า ไปดิ
ออกออก
เขาส่งเขาส่ง
6-9
เก้ามา
เย็นกิเลสใจเย็น
มาเลย
ไป เฮ้ย
ดีไป
9-7 9-7 แม่มานะ หลับตารับเลยลูกนี้ เอารับตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 8-9อ้าวนำ3 ลูกแล้วไปไหนแล้วอ่ะเหลือ 8-9 แล้ว
หลัง น่าเสียมา
อันนี้
เฮ้ยตีเราก่อนมึงนะ เฮ้ย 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 9 เท่า
เสิร์ฟดีเนี่ย
ไปไปไป
ขึ้นเอา
ขึ้นขึ้น
ไปไหน
พิมพ์ก่อนหน่อยพิมพ์ โยนเลย
5 เท่า อ้าวล็อกไว้ทีนี้
มันล็อกอะไร ล็อกอะไร
เฮ้ย
คอยบอดนะมันบอดเรื่องยาง
มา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 
9-0เฮ้ย
ช้า
เฮ้ย
โอ้ยอย่า
9 9
ตัวทำแต้มหรอก กินใส่ไว้ รอดแล้วมึง
ลง
โอ้ย 0-1
ดี ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เอาใหม่ เอาล็อกได้ล็อกได้
0-1แฮ่อะไรเฮ้ยเฮ้ย
ช้าไหล ยาวยาว
ออกครับ
ไม่เป็นไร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 
ไปเลย เข้า
เข้าใส่ตลอดเลย ไป
เร็วเร็ว ขวาตาไปไม่ต้องมาแบ็คนะ เปิดเอ็น เฮ้ย
เยี่ยม
เฮ้ย 2-1
มาได้แต้มดูได้
2-1 ติดแท้ เฮ้ยเฮ้ย
ไป
เข้า เข้า มาซ้ายไปไม่ต้องมาแบ็ค
ตรงนั่นแหละ
ปล่อยอะไร เฮ้ยเฮ้ย
อ่อน
ล็อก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  ล็อกขึ้นเลย
2-3เฮ้ยเดียว แต้มล่ะสามเข้าลูกนี้ เฮ้ยเข้าเลยดิ เฮ้ยแล้ว เฮ้ย สาม มา
แล้ว
สามเท่า
เฮ้ยเจ็บไหม เฮ้ย
เฮ้ย
ไป
ล็อกขึ้นนะล็อกขึ้นนะ ล็อกขึ้นล็อกขึ้น
3-4 อ่ะเข้านี่เลย 3-4 เฮ้ยเฮ้ย
เยี่ยมไป
เฮ้ย เฮ้ย
เยี่ยมฟางเมื่อกี้นี่
เข้า
ทำง่ายๆแบบนี้ตลอด ใจอ่อน ครับ
หลังเลย
เฮ้ย 5-4 เสิร์ฟพลาดลูกแรกเลย 5-4 เฮ้ยเฮ้ย
ล็อก
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ขึ้นเลยแลนเอาโลด
มาเลย
วิ่งไปเลยตัวโชว์วิ่งไปเลย
ลองนะลองใจนะ
5-6เฮ้ยเฮ้ย
เล่นเล่นเล่น
เฮ้ย เฮ้ย
โป่งเลยนะพี่นี่
เอ้า เฮ้ย เยี่ยมเยี่ยม ได้ได้
เล่น บอล
ไปไป
เฮ้ย
6-7เฮ้ย 7-6แต้มเดียว
ไป
7-6ไหนยาก 7-6
เออ
เสี่ยวอ่ะ
มาลง
อย่างเดียวเลยใส่หัวเข้า
7 เท่าโอเคไปอย่างเดียว กันไปอย่างเดียว
มาที่ละ
7 เท่า เฮ้ย
ไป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 บอลไป
8-7 เปิดลง
รู้
เฮ้ย
เห็นเลยครับ
ล็อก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 
ไม่หรอก
มา
เฮ้ยเฮ้ย
บอลเล่น
เฮ้ย
โทษว่ะ
8-9 8-9
ไป
โอ้
มา
เฮ้ย
เออ
9-9
ลองนะลองนะลองนะ
9-9
มา นี่ล่ะ
เฮ้ยโอ้
โอ้ โอ้ ไปไปเลย
เดี๋ยว เฮ้ย
เต็มข้างหน้าเลยว่ะลุง
ศูนย์เก้า ยอดยอด
รับเอา
มาลงนี่เลย
25 25ก่อน
20 20
ช้า มีบล็อกซ้าย
เอาไปลูก
ไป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 เกมเกมเกม
หน้าลูกแรกไป เอาไปลุง ไหนก็เป็นแก้มหมดเลย
มา
เรียบร้อย
เอ้ยกันก็สุดยอดแล้วลูกนี่
สวยแล้ว เปรียบอยู่
มาค่อยๆนั่น
เข้า เฮ้ยเฮ้ย
เล่นเล่นเล่น มีบล็อก
เฮ้ย
ช้าช้าพงไอ้ช้า
เฮ้ยเฮ้ย
ยาว
มีบอลนะ
ออกออกออกเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร เฮ้
เฮ้ย
ย เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้เอา แก้เอาแก้เอาแก้เอา
สองเดือน เกมยัง
ดีดีดีพงไอ้ดี
เกมสองเกม
2-1 2-1
สอง
1-2เอา
เกมหน่อยเร็วเกมหน่อยเร็ว เกมกว่าดึงเร็ว
ไปเกมไปเกม
เกมกว่าดึงเร็ว มันตรงนี้ทุกทีเลยใช่ แต่ไม่กล้าไปไหนอะ เกมเร็ว
ได้ไป
เกม เฮ้ยรู้ เฮ้ย
โอ้ย สุดยอดแล้ว
โอ้ยลงผ่านลงถ่ายนู่นวะ
ดีแล้ว
ดึงไปหนาหมดแม่งเอ้ย
เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว